นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มัตตาสุขะปริจจาคาปะเสเจวิปุลังสุขังจะเชมัตตาสุขังทีโรสัมปสังวิปุลังสุขันติ บัดนี้จักได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องการเสียสละเพื่อประดับสติปัญญาของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ใฝ่ใจในการบำเพ็ญกุศลบุญราศีพร้อมทั้งเป็นพื้นฐานทางจริยธรรมแห่งสัมมาปฏิบัติ ตามสมควรแก่เวลา ดำเนินความว่า การเสียสละอันเป็นธรรมะที่สำคัญข้อหนึ่ง ในพระพุทธศาสนาท่านทั้งหลายการฟังธรรมเป็นการหาความดีใส่ตัว ทั้งเป็นเรื่องที่ปฏิบัติได้ไม่สู้ยากนัก เพราะเพียงตั้งใจหูเป็นเครื่องรับฟังเท่านั้นก็ได้ผลเกินค่า ท่านว่างานที่ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมาก คืองานฟัง คิดดูก็จริงอย่างท่านว่า เนื่องจากเรื่องราวต่างๆที่ผู้อื่นนำมาแสดงให้ฟังนั้น ย่อมผ่านการศึกษาค้นคว้ามา แล้วมิใช่น้อยไม่ต้องดูอื่นไกล เพียงอาหารแต่ละอย่างที่รับประทาน ท่านลองคิดย้อนหลังเข้าไปเถิด จะพบว่าได้ผ่านงานมาแล้วหลายชั้นทีเดียว ยิ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมะด้วย แล้วยิ่งสำคัญขึ้นไปอีกเพราะเป็นของละเอียดลึกซึ้ง ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ค้นคว้ามานานกว่าจะตรัสรู้ ก็ต้องอาศัยพระวิริยะอุตสาหะอย่างแรงกล้า ชนิดที่เรียกว่าเอาชีวิตเข้าแลกทีเดียว ส่วนพวกเราไม่ต้องลำบากถึงปานนั้น เพียงตั้งใจฟังก็จะพอรู้ได้ ถ้าจะพูดกันตามภาษาที่ฟังง่ายๆ ก็เรียกว่าชุบมือเปิบ คือไม่ต้องเสียเวลาไปหุงหาอาหารให้ยุ่งยาก เพียงล้างมือให้สะอาดแล้วก็เปิบข้าวเข้าปากเท่านั้น แสนจะสบายทั้งเป็นการชุบมือเปิบที่ไม่มีใครตำหนิ แต่ท่านกลับสรรเสริญว่าเป็นพหูสูตคือคนขยันฟัง ที่จริงก็การฟังมากก็นับว่าเหมาะดีสมกับที่ธรรมชาติได้สร้างหูมาถึงสองหู คล้ายกับจะบอกว่าให้ฟังมากๆ แต่เมื่อถึงคราวพูดให้น้อยๆ เพราะปากมีเพียงปากเดียวเท่านั้น ท่านผู้รู้ได้จัดการฟังว่าเป็นหัวใจข้อหนึ่งในบรรดาหัวใจทั้งสี่ของบัณฑิต คือสุจิปุริสุ ย่อมาจากสุตะหมายถึงฟัง จิย่อมาจากจินตะหมายถึงคิด ปุย่อมาจากปุจฉาหมายถึงไต่ถาม ลิย่อมาจากลิขิตะหมายถึงจดจำ ดังบาลีที่ประพันธ์รับรองไว้ว่า สุจิปุริสจะสัมปันโน ปัณฑิโตติปวุจจติ ท่านเรียกผู้ที่สมบูรณ์ด้วยสุจิปุริว่าเป็นบัณฑิต การฟังธรรมเป็นการหาที่พึ่งให้ใจ ธรรมเพราะธรรมะจะทำหน้าที่รักษากายวาจาใจให้ทำให้พูดให้คิดแต่ในทางที่ถูกที่ควรเหมือนพี่เลี้ยงที่คอยดูแลเด็กทารกให้ปลอดภัยทั้งช่วยอบรมบ่มนิสัยแต่ในทางที่ดี ทารกนั้นก็นับว่าแต่จะเจริญรุ่งเรืองทั้งส่วนร่างกาย และจิตใจอย่างไม่ต้องสงสัย ธรรมะดีเช่นนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสรับรองไว้ว่า ธัมโมหะเวรคติธัมมจาริง ใครประพฤติธรรม ธรรมก็รักษาผู้นั้นตลอดทุกสมัย ธรรมไม่เคยทอดทิ้งใคร ทั้งเป็นนายที่ซื่อสัตย์และยุติธรรมอย่างยิ่ง ฉะนั้นการที่คนเราหันหน้าเข้าหาพระธรรมนั้น จึงเป็นความคิดที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าก่อนเสด็จสู่ปรินิพพาน ท่านได้ทรงมอบสมบัติอันล้ำค่าคือพระธรรมไว้ให้แก่พุทธบริษัท ด้วยเหตุนี้จึงสมควรที่พวกเราจะต้องเทิดทูนบูชารักษาไว้ให้ดี โดยยึดหลักที่ว่าโยนิโสวิจิเนธัมมัง พึงเลือกเฟ้นธรรมให้แยบคาย เช่นเดียวกับเลือกยาให้เหมาะสมกับโรคฉะนั้น สำหรับเทศนากัณฑ์นี้ขอยกธรรม ที่เกี่ยวกับการเสียสละมาแสดงตามนัยแห่งพระคาถาที่ยกขึ้นไว้ณข้างต้นว่า มัตตาสุขปริจจาคา เป็นอาทิ ซึ่งแปลความว่าถ้าพึงเห็นสุขอันไพบูลย์เพราะยอมเสียสละสุขส่วนน้อย ผู้มีปัญญาเล็งสุขอันไพบูลย์ก็ควรเสียสละสุขส่วนน้อยเสีย ดังนั้นพระคาถานี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงเรื่องที่ภิกษุสนทนากัน โดยสรรเสริญพระพุทธานุภาพ สมัยที่พระองค์ไปทรงกำจัดมหาภัยเมืองไพศาลี ซึ่งได้รับการต้อนรับจากพระเจ้าพิมพิสาร และเจ้าลิชวีพร้อมทั้งชาวเมืองราชคตและชาวเมืองไพศาลีอย่างมโหฬาร พระบรมศาสดาจารย์ตรัสว่านั้นล้วนแต่เกิดขึ้นจากอานุภาพแห่งการเสียสละเพียงเล็กน้อย ในอดีตกาลเมื่อตถาคตเกิดเป็นสังฆพราหมณ์ได้บูชาพระเจดีย์ที่บรรจุพระอัฐิของพระสุสินปัจเจกพุทธเจ้า กรรมนั้นอำนวยผลให้อย่างไพศาลในกาลบัดนี้ ครั้นแล้วผู้มีพระภาค จึงได้ตรัสพระคาถา ดังที่ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นนั้น การเสียสละอันเป็นคุณธรรมที่สำคัญมาก จัดว่าเป็นหลักของโลกทีเดียว เนื่องจากคนเราจะอยู่ตามลำพังคนเดียวไม่ได้ จะต้อง จำต้องพึ่งพาอาศัยกัน เริ่มแต่เกิดจนกระทั่งตายทีเดียว แต่การที่จะพึ่งพากันได้ก็เพราะอีกฝ่ายหนึ่งยอมเสียสละให้ เช่นลูกๆที่เจริญเติบโตขึ้นมาได้ก็เพราะการเสียสละของพ่อแม่ เยาวชนที่มีความรู้ความสามารถก็เพราะการเสียสละของครูบาอาจารย์ ประเทศชาติที่ยังเป็นเอกราชอยู่ได้ก็เพราะการเสียสละของเหล่าวีรชน บ้านเมืองที่เจริญรุ่งเรืองก็เพราะประชาชนพลเมืองร่วมใจกันเสียสละ ผู้ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นคนดีก็เพราะเขาเหล่านั้น ได้ผ่านการเสียสละความชั่วมาแล้ว อนึ่ง หากเจ้าชายสิทธัตถะจะทรงเห็นแก่พระองค์ โดยที่ไม่ยอมสละความสุขในเพศฆราวาส และครองราชสมบัติต่อมาเช่นกษัตริย์องค์ก่อนๆ จะเป็นอย่างไร เชื่อแน่ว่าพวกเราจะคงไม่ได้พบแสงสว่างจากพระธรรมอย่างเช่นนี้ นี่แหละคือผลของการเสียสละสุขส่วนน้อยของพระองค์ เพื่อมุ่งสุขชั้นสูง คือพระโพธิญาณอันอำนวยผลพิเศษไพศาลแก่พระองค์ และแก่สัตว์โลกจวบจนกระทั่งทุกวันนี้ การเสียสละการเป็นการเสียเพื่อได้มา ซึ่งทุกคนควรบำเพ็ญให้ติดเป็นนิสัย ตามธรรมดาการเสียอื่นๆโดยมากไปไม่ได้ เช่น เสียเกียรติ เสียชื่อ เสียหาย แต่การเสียสละยิ่งเสียยิ่งดี เพราะลงทุนน้อยแต่ได้กำไรงาม คือคน ใจแคบที่เห็นแต่ตัวไม่กล้าเสียสละ ชีวิตจะไม่ก้าวหน้า เหมือนพ่อค้าที่ไม่กล้าลงทุน การค้าจะเจริญได้อย่างไร การเสียสละคือกุญแจแห่งความสำเร็จ ฉะนั้นผู้หวังความเจริญจงบำเพ็ญตนเป็นนักเสียสละ พยายามกำจัดความชั่ว ความเห็นแก่ตัว ขยายใจที่คับแคบให้กว้างขวางเพื่อที่จะมองเห็นความสุขอันความทุกข์ยากของผู้อื่นได้ ประเทศชาติยัง ให้ ประเทศชาติศาสนายังต้องการคนเสียสละอยู่อีกมาก สถานศึกษายังไม่พอกับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นอย่างมากมาย สถานโรงพยาบาลสถานบำบัดโรคยังมีน้อยไม่พอกับจำนวนคนไข้ ทรัพย์และชีวิตของประชาชนยัง ไม่ปลอดภัยพอ ชาวพุทธยังเข้าถึงศีลธรรมน้อยไป ในเรื่องเหล่านี้ถ้าท่าน ผู้ใจบุญทั้งหลายโดยเฉพาะท่านที่มั่งคั่งมีเงินกินเหลือใช้ หากจะได้งดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในทางอื่นๆแล้ว หันมาร่วมมือช่วยกันสร้างสิ่งต่างๆ ที่ประเทศของเรายังขาดแคลน เช่น โรงเรียนหรือสละที่ดินให้ตัดถนนเป็นสะพานเป็นต้น ก็จะเป็นมหากุศลที่สุดจะประมาณ โปรดเข้าใจไว้ว่าให้สุขแก่ท่าน สุขนั้นถึงตัว แต่ก็จะใช่ว่าจะแร้นแค้นเสียหมด ก็หาไม่ เพราะยังมีผู้ใจบุญอีกมากมายที่เป็นนักเสียสละเช่น บางท่านก็บริจาคทรัพย์สร้างโรงเรียน บ้างก็สร้างโรงพยาบาล บ้างก็อุทิศที่ดินให้เป็นสาธารณประโยชน์ พฤติกรรมของท่านเหล่านั้นจึงควรได้รับการสดุดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะให้เกิดผลดีแก่ประเทศชาติและศาสนาอย่างใหญ่หลวง นับว่า ความคิดของท่านถูกต้อง เพราะมองเห็นการไกลโดยไม่ยอมทำตนเป็นคนกินของเก่าอย่างที่นางวิสาขาตำหนิท่านมิคารเศรษฐี พ่อผัวเพราะการหลงเสวยสมบัติคนเดียว โดยไม่แลเหลียวถึงคนอื่นบ้าง มิแยใครจะทุกข์ยากอย่างไรก็ช่าง ฉันไม่เกี่ยวอย่างนี้เรียกว่าคนคิดสั้น ต้องการสบายชาติเดียว โดยมากคนประเภทนี้มักจบชีวิตลงในลักษณะเดียวกันคือ หวงแหนกอดสมบัติจนตายจากไป ทิ้งมรดกไว้ให้ทายาทยื้อแย่งกันอย่างน่าอนาถ จนบางรายกว่าจะได้ทำศพก็ว่ากันทุลักทุเลทีเดียว คนเช่นนั้นจึงถึงมีสมบัติมากแต่เกิดประโยชน์น้อย เหมือน น้ำเค็มแม้จะมีเต็มมหาสมุทรแต่ก็ดื่มไม่ได้ ในเรื่องเหล่านี้ ท่านผู้รู้ได้ให้คติไว้ดีมาก ท่านว่าไว้อันบุญกรรมทำไว้ในชาตินี้ จะเป็นผลดีต่อไปในชาติหน้า ท่านบทเรียนที่ได้ จากคนอื่นก็ดี การไม่เห็นแก่ตัวก็ดี ความกรุณาปราณีก็ดี เหล่านี้คือแหล่งเกิดของการเสียสละอีกประการหนึ่ง คือสละภายใน ได้แก่สละสิ่งเสีย คือความชั่วต่างๆ อันนับว่ามีความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะ เป็นต้นเหตุของความสุขทุกชนิด ฉะนั้นหากผู้ใดหวังจะอยู่ในโลกอย่างสำราญหรือจะหวังมรรคผลนิพพานก็ตามที ปัญหาสำคัญจึงอยู่ที่ผู้นั้นต้องระวังอย่าให้ โจรคือความชั่วมาปล้นเอาความดีไปเสีย หรือถ้าบังเอิญเพลี่ยงพล้ำไปบ้างก็พยายามละเสีย ตัวอย่างเช่น เป็นคนมักง่าย เห็นแก่ตัว นิสัยทุจริต เจ้าอารมณ์ โกรธง่าย ใจน้อย โหดร้าย ใจดำ ริษยา หัวดื้อ ถือรั้น โอ้อวด ทิฏฐิมานะ ถือตัวเป็นต้น ท่านจงสำรวจดูว่า รายชื่อเหล่านี้มีแอบแฝงอยู่ในตัวเราหรือไม่ ถ้ามีอยู่จะจัดการอย่างไร ด้วยวิธีตั้งตัวเองเป็นทั้งโจทก์และเป็นทั้งผู้พิพากษาตามในพระพุทธภาษิตที่ว่า อัตตนาโจทยัตตานัง ปฏิมังเสตมัตตนา จงเตือนตนด้วยตนเอง จงพิจารณาตนด้วยตนเอง ถ้าพบว่า ความชั่วชนิดใดมีอยู่ ถ้าปล่อยให้สนิมจับแล้ว ก็จะรังแต่ใช้งานไม่ได้ ท่านทั้งหลายความสุขที่แท้จริงนั้นมิได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างทรัพย์สมบัติหรืออะไรอื่น หาก อยู่ที่ สามารถลดความใคร่ได้ คือกิเลสให้น้อยลง จนหมดสิ้นไปในที่สุด แต่ว่าคนเราโดยมาก มักพะวงหลงไหลอยู่ในเรื่องแต่งตัวแต่งบ้านเสียเป็นส่วน จนหาเวลาแต่งใจได้ยาก เพราะเช่นนี้แหละเรื่องยุ่งๆจึงเกิดขึ้นเป็นประจำ การเสียสละคือสละสิ่งเสียๆออกจากตัว ยิ่งสละได้มากเพียงใด เราก็ดีขึ้นเพียงนั้น บ้านเรือนเรายังแข่งขันกันสร้างได้ ร่างกายเรายังประกวดประชันกันได้ ไฉนเราจึงไม่แข่งขันหรือประกวดสร้างความดีกันบ้างเล่า โลกเราจะได้บรรเทาความเดือดร้อนวุ่นวายลงเสียบ้าง ท่านทั้งหลายอย่าลืมว่าผู้ที่ประสบความสุขไพบูลย์ก็เพราะผู้นั้นมีใจกล้าพอที่จะสละความสุขเล็กๆน้อยๆได้นั่นเอง เพราะเหตุนี้ขอท่านสาธุชนทั้งหลาย อย่าได้หลงติดอยู่ในลูกหลาน อย่าหลงติดอยู่ในสมบัติ และความสนุกสนานเพลิดเพลินจนเกินไป เพราะเมื่อยามคับขันไม่มีใครดอกที่เขาจะช่วยท่านได้ นอกจากตัวของท่านเอง ฉะนั้น ผู้มีปัญญาเห็นการไกลจึงไม่หลงติดอยู่ในสิ่งเหล่านี้ โดยถือเสียว่าอาศัยชั่วคราวนั้นในขณะเดียวกัน ก็รีบหาที่พึ่งอันถาวร ด้วยการบำเพ็ญตนอยู่ในศีลธรรมมีใจเป็นนักเสียสละทั้งภายในภายนอก ที่กล่าวมา ชื่อว่าได้ปฏิบัติตนสมกับเป็นสาวกขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นนักยอดนักเสียสละมีนัยดังแสดงมา ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขอด้วยอานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยและกุศลบุญราศีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้ว จงเป็นอดิศัยบุญเหตุอภิบาลคุ้มครองท่านสาธุชน ให้ปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติ อุปัทวันตราย และจงเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยจตุรพิธพร คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ ประสงค์จำนงหมายสิ่งใดอันเป็นไปด้วยความชอบธรรมนั้น ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จด้วยสมปรารถนาทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลา ขอยุติคงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้